นี่กวาน
และก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่
พร้อมแล้วอ้าปาก
สวัสดีครับ วันนี้ช่างอเดชพามาบุกอาณาจักรเจ้อ้อยร้อยไร่ทุกคน โอ้โห เข้ามาในสวนเขาได้นี่ กว้างสุดลูกหูลูกตาสมกับชื่อเจ้อ้อยร้อยไร่จริงๆครับ เดี๋ยวต้องไปตามหาตัวก่อน ไม่รู้เจ้อ้อยอยู่ไหนเนี่ย คลิปนี้ช่างอเดชอยู่ที่บ้าน เขาเรียกบ้านพนมพริก ซอยนาวงครับตำบลแซมตุ้งอำเภอเมืองจังหวัดตราด เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วนี่ ยืนเท้าเอวรออยู่นี่ครับนี่
ใครน่ะ ใครคะ มาจากไหนเนี่ย
โอ้ยเดินสะบอบ
เหรอเดินมาจากไหนอ่ะ
เดินมาจากปากทางนู่น
อ๋อปากทางอ่ะ
โอ้ยถึงว่าถึงชื่อเจ๊อ้อยร้อยไร่เนาะ
เออ
เจ๊อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพากันมาทำน้ำพริกแกงแบบบ้านๆแบบชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้านแต้ๆเลย
ก็คือมีเรื่องเล่าชาวบ้านเจ๊อ้อยก็ทำช่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าชาวบ้านชุมชนเมืองตราดเหมือนกัน
ใช่ของดีบ้านเรา
ของดีเมืองตราดแล้วดู character ครับนี่
เจ๊อ้อยบุญแดง
อ้าวเจ๊อ้อยร้อยไร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมวันนี้ด้วยกันครับผม เข้ามายันในครัวเขานี่
อ้าวมาเจอเลย คนทำน้ำพริกของเราพริกแกงเผ็ดสงัด
ครูกุยเนาะ
กุย
กับปะทานี่เตรียมพร้อม ไม่ได้เตรียมพร้อมมารอนานจะครึ่งวันแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีครับครูกุยสวัสดีครับปะทาแม่ทอดปลาเค็มหอมสงัดอยู่ในกระทะนู่นครับ นี่ วัตถุดิบวันนี้เราจะทำน้ำพริกแกงพริกสดแกงป่าเนาะครูกุยเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มดูไอ้นี่กันเลยนี่วัตถุดิบนี่ นี่นี่นี่ โอ้โหเครื่องเยอะสงัดนี่ ก่อนทำน้ำพริกแกงมาดูปลาเค็มทอดเขาก่อนนี่ โอ้โหน้ำลายแตกเลยอย่างนี้แม่น่ากิน
ทำอะไรกันจ้า
ทอดปลาเค็มครับนี่
โอ้นี่นี่เรียกปลาละเนี่ยปลาละแดดเดียว
ปลาละแดดเดียวเนาะ
หอม
โอ้โหน่ากินน่ากิน
ปลาละแดดเดียวไม่เค็มมากอร่อย
เริ่มขั้นตอนเราต้องเอาเครื่องมาคลุกรวมกันก่อนครับ นี่พริกแกงพริกสดครับใส่กันหยับๆเลยเครื่อง บดหยาบหนึ่งรอบ แล้วก็บดละเอียดหนึ่งรอบครับ เราจะได้น้ำพริกแกงแสนตุ้งนี่ โอ้โห หม้อเบ้อเร่อครับ แบบนี้เขาเรียกน้ำพริกแกงป่าพริกสดเนาะ
เผ็ดสงัด
เผ็ดสงัด ใคร
สูตรเจ้อ้อยร้อยไร่
น้ำพริกแกงแสนตุ้งสูตรเจ๊อ้อยร้อยไร่ครับ เสร็จเรียบร้อย มาถึงที่แล้วก็ต้องให้เจ๊อ้อยโชว์ฝีมือแล้วเนาะ
เอาแน่นอน
วันนี้แกงป่าหมูสามชั้นหน่อกระวาน ดูน้ำพริกแกงของ
เนี่ย
แบรนด์เจ๊อ้อยเอง
ของเจ๊อ้อยร้อยไร่ก็เรียกเผ็ดสงัด
เอาเลยครับ
อุ๊ย มันหอมมากเลยนะ
เอานี่
กระทะร้อนแล้ว นี่
โอ้โห เจ๊อ้อย มันขึ้นจมูกมาก
ขึ้นสมอง
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แล้ว
ขึ้นสมองครับ ขึ้นสมองเลย นี่แกงหมูสามชั้น เราไม่ต้องรวนนะ หมูสามชั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ย เราต้องรวนเอาน้ำเบื่อมันออก
ขั้นตอนคือเราเอาน้ำพริกแกงมานาบกับกระทะให้หอมเนาะ
จ้า
แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย
จ้า
จากนั้นก็เอาหมูลงไปผัด
ใช่
ผัดหมูให้สะดุ้งสะดุ้งไฟ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่อาชื่อนะ ความอร่อยมาแล้ว
แท้ไม่แท้
ผัดหมูให้สะดุ้งสะดุ้งไฟแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่หน่อกระวาน
ถูก ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มาก ลองคนดูเอา นี่
ปิดท้ายเนี่ยเขาจะใส่ผักสีสหาย มีใบมะกรูด มีใบยี่หร่า แล้วก็มีอะไรครับ
กูดยี่หร่า ผักชีฝรั่ง แล้วใบกะเพรา
สร้างความหอมความเผ็ดร้อนเข้าไป
โอ้ย
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่
เห็นหรือยัง สมุนไพร
แกงป่าหมูสามชั้น หน่อกระวาน สมุนไพรหนักๆ เนาะ
เอาจัดเต็มครับ
โอ้ย ต้องชิมคากระทะคาเตากันแล้วงานนี้
เอามา เอาช่างณเดชน์ ข้าวพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอามา มา มา
เอา
โอเค อันนี้ของอ้อยใช่ไหม
คนละชาม ชาม ชาม
เอาละว่า มา มา เพื่อนๆ ชิม เอากันแบบนี้เลย
มา
นี่ นี่น้ำปลา น้ำปลาหน่อย เพื่อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็แกงแล้วราดน้ำปลา
เขาเรียกเหยาะน้ำปลา
เหยาะน้ำปลาหรือเจาะ เหยาะ
โอ้ย เหยาะ
เหยาะ เหยาะก็เหยาะอะไร เหยาะ เหยาะอะไรวะ อะไรวะเนี่ย
เนื้อเต็มๆ ข้าวนิดเดียวพอ
เออ อย่ากินข้าวเยอะเปลือง กินกับเยอะ
ๆ มากินบ้านเขากินกับเยอะๆ <laughs> มากล้อง อื้อหือ หน่อกระวานขึ้นจมูกเลย
อ้าว มา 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 เพื่อน เพื่อน พร้อมยัง พร้อมแล้ว อ้าปาก อื้อหือ พริกแกง เครื่องแกง เผ็ดร้อน สมุนไพรครบ แล้วก็ไม่มีความหวานเพราะไม่ใส่น้ำตาล บอกได้เลยว่าเผ็ดร้อน สมคำเล่าลือ พริกแกงแสนตุ้ง
นี่ คือผัดเครื่องแกงเนี่ยเขาถึงอยู่แหละ น้ำพริกแกงอ่ะ แล้วยังมาไอ้สมุนไพรที่เราใส่ไปสี่สหายอีก ตอนนี้น่าจะหลายสิบสหายแล้วครับ ในกระทะนี่เนี่ย
ศูนย์รวมความอร่อย เผ็ดร้อน
มาถึงผลิตภัณฑ์ของเจ๊อ้อยร้อยไร่ครับ เจ๊อ้อยเนี่ยเขาร่วมกับชุมชนทำผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์ขึ้นมา ก็เหมือนว่าเป็นงานของชุมชน ก็สร้างรายได้ในชุมชนเนาะ ผลิตภัณฑ์เขามีนี่ มาดูตัวน้ำพริกก่อนเลย ไอ้น้ำพริกที่เราทำคลิปไปอ่ะ น้ำพริกแกงป่าพริกสด ที่เราทำคลิปไปครับ แล้วก็น้ำพริกแกงป่าเผ็ดสงาด มีหลายน้ำพริกครับ สารพัด น้ำพริกแกงส้ม น้ำพริกแกงเผ็ด แล้วก็น้ำพริกแกงพะแนงก็ยังมี น้ำพริกแกงเขียวหวาน นี่สารพัดน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงมัสมั่นก็ยังมีครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ในการแกงแบบตราดคือน้ำพริกแกงกะทิเนาะ หรือว่าแกงกะทิ สารพัดน้ำพริกครับ เดี๋ยวรายละเอียดราคาเนี่ย ช่างณเดชน์จะใส่ไว้ในไอ้ด้านล่างหรือด้านบน ด้านฝา ด้านซ้ายอะไรก็ไปว่ากันไปตามเรื่องนะ อันนี้ผลิตภัณฑ์น้ำพริก สารพัดน้ำพริกครับ หรือว่าสารพัดน้ำพริก ต่อไปเป็น
เดี๋ยวตามนี่หน่อย ก็หวาน ก็หวาน ก็น้ำพริกแกง อันนี้อีกแพ็กเกจคู่ค่ะ
แล้วต่อไปเป็นเมนูครับที่เป็นอาหาร กุ้งคั่วหวานมีสองแบบ แบบที่เห็นตัวแดงๆ นี่เขาเรียกกุ้งคั่วหวานน้ำตาลโตนด แบบนี้กุ้งคั่วหวานน้ำตาลอ้อย หรือว่าบ้านเราเขาเรียกน้ำอ้อยเนาะ
น้ำอ้อย
แล้วต่อไปหมูชมวงมีสองแบบ หมูชมวงคากิ ใครชอบแบบคาๆ วุ้นๆ มันๆ
หนังๆ
หนังๆ แล้วก็หมูชมวงแบบหมูสามชั้นนี่
น้ำหนัก 500 กรัม
500 กรัม แล้วตัวนี้เป็นปลาทูต้มหวาน แล้วก็ปลาอินทรีนี่
แดดเดียว แดดเดียว
ปลาสละ
แดดเดียว แดดเดียว
นี่ แล้วต่อไปเป็นปลาเค็ม อันนี้เขาเรียกปลาสีเสียดเนาะ
1,000 กรัม
แล้วตัวนี้เขาเรียกปลาแข้งไก่หรือปลาขาไก่
1,000 กรัม
ก็ใครชอบสินค้าที่เป็นของชุมชน อยากอุดหนุนชาวบ้านให้มีรายได้ผ่านเพจเจ๊อ้อยร้อยไร่นะครับ ช่างณเดชน์ใส่รายละเอียดไว้ให้ มีราคา มีเมนู ตัวไหนที่เป็นอาหารเขาจะแพ็คส่งเย็นเนาะ
จ้ะ
ตัวไหนที่เป็นปลาเค็มก็จะแพ็คปกติ
จ้ะ
วันนี้ช่างณเดชน์มาเล่นมาเที่ยวอาณาจักรเจ๊อ้อยร้อยไร่ก็สนุกมากๆ ครับ มาทำน้ำพริกแกงแสนตุ้งที่ว่า คนเขาชอบกันเหลือเกินเนาะ
ของดีเมืองตราด แล้วจะบอกว่า สินค้าทุกตัวถ้าเพื่อนๆสนใจนะ อุดหนุนสินค้าของเจ๊อ้อย เป็นการช่วยเหลือให้ชาวบ้าน ในแต่ละชุมชนให้มีรายได้ค่ะ
เป็นสินค้าชุมชนครับ
ค่ะ
โอเคงั้นคลิปนี้ช่างเดชมานำเสนอน้ำพริกแกงแสนตุ้งนี่ถือว่าเด็ดสง่าทั้งทำทั้งชิมเนาะแล้วก็มาถึงแนะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับยังไงก็ขอบคุณเจ๊อ้อยมากครับ
ครับขอบคุณคุณณเดชน์มากครับ
ขอบคุณในเพียงน้องนานา FC ครับชอบขอบคุณไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะเพื่อช่วยชาวบ้านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย